สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ Championship League 2024 ณ Morningside Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2023 จอห์น ฮิกกินส์เอาชนะจัดทำ3-1 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 144 แต้ม จอห์น ฮิกกินส์ เงินรางวัลแชมป์ 10,000 ปอนด์ รองแชมป์ 5,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 1,000 ปอนด์ รายการนี้เป็นรายการเชิญนักสนุกเกอร์ชั้นนำ 25 คนมาทำการแข่งขันแบบแบ่งกลุ่มพบกันหมด โดยนำแชมป์กลุ่มมาพบกันในรอบสุดท้าย รอบแชมป์กลุ่มมีสจวต บิงแฮม คริสเวกิน มาร์ค เซลบี้ นีล โรเบอร์สัน จอห์น ฮิกกินส์ ไคเลวินสัน และโจ โอคอนเนอร์ ผลแข่งวันที่ 13 มีนาคม 2567 ใช้ระบบ 3 ใน 5 เฟรม โจ โอคอนเนอร์ เอาชนะ นิล โรเบอร์สัน 3-2 เฟรม ไคเลวินสัน เอาชนะโจ โอคอนเนอร์ 3-2 เฟรม จอห์น ฮิกกินส์ เอาชนะไคเลวินสัน 3-1 เฟรม สจวต บิงแฮม เอาชนะคริสเวกิน 3-1 เฟรม คริสเวกิน เอาชนะจอห์น ฮิกกินส์ 3-2 เฟรม มาร์ค เซลบี้ ชนะคริสเวกิน 3-1 เฟรม มาร์ค เซลบี้ เอาชนะเนล โรเบอร์สัน 3-1 เฟรม โจ โอคอนเนอร์ เอาชนะสจวต บิงแฮม 3-0 เฟรม จอห์น ฮิกกินส์ เอาชนะนีล โรเบอร์สัน 3-0 เฟรม รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 3 ใน 5 เฟรม โจ โอคอนเนอร์ เอาชนะจอห์น ฮิกกินส์ 3-0 เฟรม มาร์ค เซลบี้ เอาชนะสจวต บิงแฮม 3-0 เฟรม รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ 3 ใน 5 เฟรม มาร์ค เซลบี้ เอาชนะโจ โอคอนเนอร์ 3-1 เฟรม สรุปอันดับคะแนนรอบแชมป์กลุ่มหลังจากที่แข่งครบจบเรียบร้อย อันดับ 1 จอห์น ฮิกกินส์ 5 คะแนน ชนะ 5 แพ้ 1 ได้ 17 เสีย 7 เฟรม สุทธิบวก 10 เฟรม อันดับ 2 มาร์ค เซลบี้ 4 คะแนน ชนะ 4 แพ้ 2 ได้ 13 เสีย 8 เฟรม สุทธิบวก 5 เฟรม อันดับ 3 สจวต บิงแฮม 3 คะแนน ชนะ 3 แพ้ 3 ได้ 13 เสีย 11 เฟรม สุทธิบวก 2 เฟรม อันดับ 4 โจโอคอนเนอร์ 3 คะแนน ชนะ 3 แพ้ 3 ได้ 11 เสีย 12 สุทธิลบ 1 เฟรม อันดับ 5 ไคเลวินสัน 3 คะแนน ชนะ 3 แพ้ 3 ได้ 10 เสีย 15 เฟรมที่ลบ 5 เฟรม อันดับ 6 นีลโรเบอร์สัน 2 คะแนน ชนะ 2 แพ้ 4 ได้ 10 เสีย 12 เฟรมที่ลบ 2 เฟรม อันดับ 7 คริสเวกิน 1 คะแนน ชนะ 1 แพ้ 5 ครั้ง ได้ 8 เสีย 17 สุทธิลบ 9 เฟรม มาร์ค เซลบี้ แชมป์รายการประจำปี 2024 รับเงินรางวัล 10,000 ปอนด์หรือประมาณ 430,000 บาท ส่วนโจโอคอนเนอร์ รองแชมป์รับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์หรือประมาณ 215,000 บาท รางวัลเบรกสูงสุด ไคเลวินสันแทง maximum break 147 แต้ม ในนัดที่เอาชนะทอมฟอร์ด 3-2 เฟรม รอบแบ่งกลุ่ม 3 โดยเป็นครั้งที่ 5 ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ 197 ของทำเนียบผู้แทง Maximum Breaks จอห์น ฮิกกินส์แทง Maximum Break 147 แต้ม ในนัดที่เอาชนะฟานเซงงี้ 3-2 เฟรม รอบแบ่งกลุ่ม 5 โดยเป็นครั้งที่ 13 ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ 198 ของทำเนียบผู้แทง Maximum Breaks โจโอคอนเนอร์แทง Maximum Break 147 แต้ม ในนัดที่เอาชนะอิเลตเซเลเซอร์ 3-2 เฟรม รอบแบ่งกลุ่ม 7 โดยเป็นครั้งแรกของตัวเอง และเป็นครั้งที่ 200 ของทำเนียบผู้แทง Maximum Breaks ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปที่ 18-24 มีนาคม 2567 สนุกเกอร์รายการ World Open 2024 ณ อยู่ฉานสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองอยู่ฉาน ประเทศจีน แชมป์เก่าปี 2019 จัดทำเอาชนะ F1 Thepchaiya Un-Nooh 10-5 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 145 แต้ม แจ็คดิซอสกี้ เงินรางวัลแชมป์ 170,000 ปอนด์ รองแชมป์ 73,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ รายการนี้เป็นรายการสะสมคะแนน โดยว่างเว้นมาจากโรคระบาดโควิด -19 ส่วนนักกีฬาไทยที่เข้าร่วมรายการนี้รอบ 128 คน ที่อูเรียนบอยโก้เอาชนะใบพัด ศรีราชา สิริภาพรนนทคำจันทร์ 5-1 เฟรม เจนเพียงเฟยเอาชนะมิ้งค์ สระบุรีณชรัตน์วงศ์หฤทัย 5-1 เฟรม หมูปากน้ำ Noppon Saengkham ชนะฮิมันชูจันทร์ 5-4 เฟรม หลงเจ๋อฮวงเอาชนะ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh 5-4 เฟรม ลูก้าเบเซลรอพบควิดคิวเฮ้าส์ Manassawin เพชรมาลัยกุล รอแข่งสนามหลักวันที่ 18 มีนาคม 2567 เวลา 8 โมงครึ่ง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ 64 คนจะไปพบกับโอลิเวอร์บาว รอบ 64 คนสายล่าง หมูปากน้ำพบเฉายู่เผิง วันที่ 19 มีนาคม 2567 เวลา 6 โมงครึ่ง ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 3 ครั้ง หมูปากน้ำชนะ 2 ครั้ง เฉายู่เผิงชนะ 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Championship League 2023 รอบแบ่งกลุ่ม หมูปากน้ำชนะ 3-0 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา หมูปากน้ำ Noppon Saengkham ลงแข่ง 50 นัด ชนะ 28 แพ้ 19 เสมอ 3 ครั้ง เฉายู่เผิง ลงแข่ง 37 นัดชนะ 20 แพ้ 15 เสมอ 2 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา หมูปากน้ำ Noppon Saengkham มีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา แต่คู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ใส่กันยับ อยู่ที่จังหวะใคร จังหวะมัน วันไหนใครนิ่งกว่า คนนั้นชนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข ลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ